สวัสดีครับ อยู่ผม Foxpe นะครับ กับกิจกรรมบนเว็บไซต์ของเกม Genshin Impact กิจกรรมนิทานร้อยอสูร โดยระยะเวลาอยู่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาถึง สามสิบ ธันวานะครับ โดยคลิปนี้ออกมาช้านิดนึงเพราะว่าติดธุระนิดหน่อยนะครับ โดยผมจะทิ้งลิงก์ของกิจกรรมนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ โดยเนื้อเรื่องจะมีอยู่ว่าเรากับไพมอนนะครับ อยากทำการขอบคุณพวกโยไกนะครับ ที่ทำให้เราสนุกสนานกับงานเทศกาลของโยไก เราก็เลยจะเขียนนิยายแต่งขึ้นมานะครับ เราให้ไพมอนเป็นคนวาดรูป แล้วก็ส่งไปให้สำนักพิมพ์ของยาเอนะครับ เพื่อทำการตีพิมพ์ถ้าเนื้อเรื่องผ่านนะครับ โดยเนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะครับ โดยตรงมุมซ้ายตรงนี้นะครับ จะเป็นหนังสือที่เราเขียนเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ส่วนมุมขวาคือภารกิจรายวันที่เราต้องทำ และทำเสร็จเราจะได้ดวงไฟมานะครับ เมื่อเก็บดวงไฟครบเราจะเอาเข้ามาทำกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับ โดยเราก็จะมาเริ่มเขียนนิยายกันเลยนะครับ โดยให้มากดที่รูปหน้ายักษ์อันแรกนะครับ โดยไพมอนก็จะถามเรานะครับ ว่าจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะมีช้อยมาให้เราเลือกตอบนะครับ ว่าจะเขียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้าง เราก็เลือกอันที่เราสนใจไปได้เลยนะครับ โดยจากช้อยที่เราเลือกมาเสร็จนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องราวขึ้นมา โดยเราสามารถอ่านได้เลยนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะส่งไปให้สำนักพิมพ์ยาเอะเพื่อตีพิมพ์นะครับ โดยของผมก็จะได้รูปเล่มมาประมาณนี้ และเมื่อทำเสร็จนะครับ เราจะได้ ยี่สิบ primogem และตังค์ห้าหมื่นนะครับ โดยกิจกรรมจะมีทั้งหมด ห้า วันนะครับ เขาจะเปิดในทุกๆวันนะครับ โดยจากกิจกรรมนี้นะครับ เราเข้ามาทำทุกวันจนครบนะครับ เราจะได้ primogem ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ primogem หนังสืออัพเวลประมาณ สิบ เล่มนะครับ แล้วก็โมราอีกประมาณแสนหนึ่ง และนี่นะครับคือกิจกรรมง่ายๆสั้นๆของเกม Genshin Impact อย่าลืมเข้ามาทำกันนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย